สวัสดีครับผม กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับ YouTube yty 1988 Gaming และสวัสดีแฟนอาร์เซนอลด้วยนะครับ สรุปข่าวกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าภายในสโมสรอาร์เซนอลจะมีความเคลื่อนไหวยังไงกันบ้าง
อัปเดตข่าวสารอาร์เซนอลกันสักเล็กน้อย อันเดรส เบต้าพร้อมนำเข้าผู้เล่นคนที่ 7 ก่อนวัน deadline อาร์เซนอลกำลังทำงานอย่างหนัก เพื่อที่จะปล่อยผู้เล่นสำรองบางคนออกไปก่อนที่ตลาดซื้อขายจะจบลง นำมาโดยลิดนิลสันและฟาเบโอเวล่าเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ต้องเต็มเก็บเข้าของย้ายออกจากเอมิเรตส์ นับตั้งแต่ที่แต่งตั้งผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่อย่างอันเดรส เบต้าในช่วงเดือนมีนาคมนะครับเขาก็ทำงานอย่างหนักเพื่อคว้านักเตะคนใหม่ๆให้กับทางมิเกล อาร์เตต้าเตรียมเอาไว้ใช้งานในฤดูกาลใหม่ที่กำลังจะเปิดฉากขึ้นนะครับอันเดรส เบต้ามีอิทธิพลต่อการบริหารและกลยุทธ์ของสโมสรอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับนั่นคือการเซ็นสัญญาครั้งสำคัญ กับทางวิกเตอร์โยเคเรสกองหน้าของทางสปอร์ติ้งลิสบอน ด้วยค่าตัว 64 ล้านปอนด์นะครับเป็นดีลที่มีการซื้อขายใช้เวลานานมากกว่าจะประสบความสำเร็จแต่สุดท้ายทางเบอร์ต้าก็เป็นผู้ชนะในดีลนี้ ในช่วงแรกการเข้ามาของทางเบอร์ต้านะครับก็พยายามสนับสนุนผลักดันให้คว้ากองหน้าชาวสวินรายนี้แล้วก็ดูเหมือนว่าคนใหม่ป้ายแดงของอาร์เซนอลคนนี้นะครับจะต้องไปเล่นในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดที่มีเจ้านายเก่าของเขาคุมทีมอยู่นั่นคือรูเบน อโมริมในเกมเปิดสนามพรีเมียร์ลีกสุดสัปดาห์หน้าก็คือในวันที่ 17 สิงหาคมที่จะถึงนี้นะครับหลังจากที่ทางวิกเตอร์โยเคเรสทำประตูแรกให้กับทีมได้แล้วโดยทำประตูจากลูกโหม่งอันทรงพลังในรายการเอมิเรตส์ครับหลังจากนั้นทางเบอร์ต้าก็มีผลงานออกมาอย่างต่อเนื่องโดยเป็นการจับทางกาเบรียล มากัลเญส ไมริสเกลี่ อีธาน เอเวอรี่เซ็นสัญญาฝากอนาคตเอาไว้กับทีมต่อไปแต่อย่างไรก็ตามความสนใจของทางเบอร์ต้าณตอนนี้มุ่งเน้นไปที่การขายนักเตะส่วนเกินที่ไม่ใช้ให้ได้ย้ายทีมในช่วงก่อนปิดตลาดซื้อขาย และนี่คือจุดแข็งของอันเดรส เบต้านะครับว่าเขาจะสามารถทำกำไรจากการขายนักเตะของอาร์เซนอลได้เท่าไหร่ จนถึงขณะนี้นะครับอาร์เซนอลขายผู้เล่นได้เพียง 8.57 ล้านปอนด์จากการขายนักเตะหลังจากที่ปล่อยตัวนูโน่ ตาวาเรสแบ็กซ้ายให้ไปอยู่ยังลาซิโอและมาควินยอสไปอยู่กับทางคูเซโล โดยสื่ออย่างเดอะมิเรอร์บอกว่ามีความเข้าใจร่วมกันในระดับบอร์ดบริหารว่านี่คือสิ่งที่จำเป็น ที่จะต้องรีบปรับปรุงแก้ไข ในทางตรงกันข้ามมีรายงานบอกว่าเชลซีเนี่ยได้รับเงินราวประมาณ 45 ล้านปอนด์จากการขายโบยาและโอโกชุกวูให้กับทางเบอร์ลี่ขณะที่การขายดาวินนูนเยสของลิเวอร์พูลนะครับให้ไปอยู่กับทางอัลอารีก็ส่งผลให้มีรายได้ในช่วงซัมเมอร์ถึง 202.5 ล้านปอนด์จากการขายผู้เล่นเพียงอย่างเดียวนะครับหลังจากชัยชนะเหนือแอตเลติกบิลเบา 3-0 อาร์เตต้าย้ำชัดนะครับว่าทัพเดอะกันเนอร์จำเป็นอย่างมากที่จะต้องรีบปล่อยผู้เล่นส่วนเกินออกไปและเพื่อเพิ่มโอกาสในการเสริมทัพต่อไปด้วยเมื่อถูกถามว่าการซื้อขายนักเตะคนใหม่ของอาร์เซนอลเสร็จสิ้นลงแล้วหรือยังไอต้ากล่าวว่ามารอดูกันว่าสถานการณ์ของทีมในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าจะเป็นอย่างไรเราก็กำลังพยายามหาทางเลือกต่างๆอย่างมุ่งมั่นจริงจังนะครับมีผู้เล่นบางคนที่ต้องเตรียมเก็บของย้ายออกทีมเช่นกันเราพร้อมที่จะรอดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นอาร์เตต้ากล่าวมีนักเตะสำรองหลายคนที่พร้อมที่ย้ายออกจากทีมนะครับฟูแล่มก็ยังคงดำเนินการเจรจาเรื่องการย้ายทีมของริดนิวสันหลังจากที่เคยค้าแข่งกันมาแล้วที่ในถิ่นคาเวนคอตเทจเมื่อฤดูกาลก่อนสโมสรของมาโกซิวานะครับเพิ่งระงับการเจรจาดังกล่าวและหันไปให้ความสนใจเควินของทางชัตเตอร์โดเน็ตแต่สโมสรจากยูเครนก็ไปเสร็จกลับมาโดยนักเตะในวัย 22 ปีรายนี้ก็ไม่ได้มีท่าทีหรือกระตือร้นแต่อย่างใดนะครับที่จะย้ายออกมาร่วมทีมฟูแล่มส่วนทางลิดนิวสันก็กลับมาร่วมฝึกซ้อมกับอาร์เซนอลหลังจากที่เข้ารับการผ่าตัดกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ก็ได้รับความสนใจจากสโมสรอื่นๆในพรีเมียร์ลีกเช่นกันนะครับฟูแล่มก็พยายามที่จะเจรจาสัญญาขอยืมตัวเบื้องต้นแต่ทางอาร์เซนอลไม่ต้องการที่จะให้ยืมตัวต้องการขายขาดเท่านั้นแม้ว่าลินนิวสันจะโชว์ฟอร์มได้ดีในช่วงทัวร์ปีสั้นที่เอเชียอาร์เซนอลมองว่าลิดนิวสันเนี่ยเป็นผู้เล่นจากอะคาเดมี่ที่เฮลเอ็น แล้วก็มองว่าเป็นผู้เล่นที่ต้องมีมูลค่าทางการตลาดที่สูงสุดโดยการขายใดก็ตามถือว่าเป็นกำไรล้วนๆของสโมสร ส่วนทางด้านฟาบิโอเวล่าที่อาร์เซนอลเซ็นสัญญาเข้ามาร่วมทีมจาก FC ปอร์โตเมื่อปี 2022 ด้วยค่าตัว 34.7 ล้านปอนด์นะครับไม่ประสบความสำเร็จในถิ่นเอมิเรตสเตเดียมเลยและเขาก็ต้องย้ายกลับไปเล่นสัญญายืมตัวกับทาง FC ปอร์โตก็เป็นสโมสรเก่าของเขานะครับแล้วก็ณตอนนี้ทางสตุตการ์ดก็กำลังเจรจาเรื่องสัญญาถาวรกับฟาบิโอเวล่าอยู่ด้วยก็มีรายงานบอกว่าอาร์เซนอลเนี่ยต้องการค่าตัวประมาณ 20 ล้านยูโรเท่านั้นสตุตการ์ดมีเงินสำรองไว้ใช้หลังจากที่เอนโซมิลอสย้ายไปร่วมทีมอัลอาลีของซาอุดิอาระเบียเวล่าก็ได้รับไฟเขียวจากอาร์เซนอลให้ย้ายทีมได้ในซัมเมอร์นี้ และเขาก็ไม่ลงเล่นเลยในช่วงทัวร์ pre-season หลังจากที่ได้รับโอกาสพักยาวจากอาร์เตต้าหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจศึกคัพเวิลด์คัพกับทาง FC Porto นะครับ FC Porto ก็ยื่นข้อเสนอ 23.4 ล้านปอนด์ซึ่งก็เป็นเงินก้อนแรกพร้อมกับเงื่อนไขในการซื้อขาด เพื่อแลกตัวกับยาคูบคิวิออกองหลังของอาร์เซนอลแต่ก็ถูกปฏิเสธกลับมาเนื่องจากพวกเขามองว่ายาคูบคิวิออเนี่ยเป็น backup ชั้นดีให้กับทีมนะครับเนื่องจากกาเบรียล มากัลเญสมีปัญหาการบาดเจ็บคิวิออก็ได้ลงเล่นทดแทนกาเบรียลนั่นเองนะครับแล้วก็ทำผลงานได้ดีด้วยและทางคิวิออเองก็ยังตกเป็นเป้าหมายของทางยูเวนตุสและสโมสรอื่นในอิตาลีด้วยแต่ไอต้ามองว่าถ้าคิวิออถ้านักเตะไม่ได้แสดงความต้องการที่จะย้ายทีมออกในช่วงซัมเมอร์นี้เขาก็พร้อมที่จะให้คิวิอออยู่กับทีมต่อไปแล้วก็เป็น backup ชั้นดีต่อไปให้กับทีมนะครับ ส่วนทางคาวไฮผู้รักษาประตูก็ได้รับความสนใจจากทางเลเบนเต้และก็เรนเจอร์ก่อนหน้านี้ก็เป็นทางเซบีย่าให้ความสนใจอยู่เหมือนกันนะครับ มาถึงอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกรายนี้ก็อาจจะต้องเก็บข้าวของย้ายออกทีมเหมือนกันเนื่องจากสัญญาของเขาก็กำลังจะหมดลงในช่วงซัมเมอร์หน้าแต่อย่างไรก็ตามนะครับปัญหาค่าเหนื่อยของเขาทำให้บรรดาทีมที่พร้อมที่จะเซ็นสัญญากับทางซินโก้เนี่ยยังคงต้องหยุดชะงักลงไป เอซีมิลานเคยแสดงความสนใจในช่วงก่อนหน้าหลังจากนั้นความคืบหน้าก็แทบจะไม่มีรูปธรรมอะไรเลยแม้จะมีข่าวลือว่าฟูแล่มก็สนใจ ซินเซนโก้เหมือนกันนะครับอาร์เซนอลเองก็ประสบปัญหาในตอนนี้นั่นคือการหาทีมที่จะมาซื้ออัลเบิร์ตแซมบี้โรโกงกากองกลางของทีมหลังจากที่ถูกเซบีย่าและลูตันทาวยืมตัวไปใช้งานนะครับทัพเดอะกันเนอร์เตรียมที่จะปล่อยนักเตะชาวเบลเยียมออกไปแต่ก็ยังไม่มีข้อเสนออย่างเป็นทางการเข้ามาสำหรับแข้งในวัย 25 ปีรายนี้ภายหลังชัยชนะในเกมเมื่อวันเสาร์ไอต้าก็ได้อยู่ในศูนย์ฝึกซ้อมหลังเกมในสนามโดยมีนักเตะที่ได้ลงสนามไม่มากหรือไม่ลงสนามเลยรวมอยู่ด้วยรวมถึงเวียร่าแล้วก็ไฮที่ไม่ได้อยู่ในทีมที่พบกับแอตเลติกบิลเบานะครับส่วนทางกาเบรียล เฆซุสกองหน้าชาวบราซิลที่ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงพักฟื้นฟูสภาพร่างกายมีปัญหาการบาดเจ็บอย่างต่อเนื่องต้องบอกว่าหมดสภาพไปแล้วนะครับถึงกลับมาก็อาจจะการลงสนามที่ลดลงแน่นอนนะครับเนื่องจากตอนนี้อาร์เซนอลก็มีกองหน้าคนใหม่ป้ายแดงอย่างวิกเตอร์โยเคเรสเข้ามาครับส่วนทางเลโนทอสซาตอนนี้ก็ยังไม่แน่ชัดว่าเขาจะอยู่หรือย้ายโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อการเจรจาสัญญาหยุดชะงักลงไปสรุปข่าวมีเพียงเท่านี้ถ้าชอบฝากกดไลค์ถ้าใช่ฝากกดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับจุ๊บ